สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานในวันนี้เนี่ยดูเหมือน ดวงเขาเรียกว่าอะไร พลังงานของเขา เข้ามาอยู่ในดวงของคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ทางฝั่งคุณกันก่อนเนาะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ พลังงานของฝั่งคุณดูเหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ บางคนอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการเงิน บางคนมีโชคลาภเนี่ยจากไพ่หนึ่งเหรียญใบเนี้ย เหมือนคุณดำเนินชีวิตอยู่บน ความพอดีความสุขของตัวเอง เหมือน ทำงานหาเงินมาได้คุณก็ ใช้ไปกับความสุขของตัวคุณเองอะค่ะ บางคนดูแลสุขภาพ รูปร่างหน้าตา ของตัวเองนะคะ คุณ มีความคิดที่เป็น positive กับการใช้ชีวิตของตัวเองมากๆ แล้วเหมือนมีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ กำลังจะมีโชคลาภหรือว่าสิ่งดีๆ เข้ามาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ ดวงของคุณเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมา เรื่องราวความยากลำบาก ความทุกข์ ความเศร้า ต่างๆ มันหมดลงไปแล้วอะค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีพลังงานการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางคนพลังงานเนี่ย เป็นคนคนนี้ ที่นำสิ่งดีๆมาหยิบยื่นให้กับคุณ มี offer ดีๆ ที่มัน solid ที่มันหนักแน่น มาให้คุณได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้สึกว่านำพามาซึ่งความสุข ไพ่ Death เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ ไพ่หนึ่งเหรียญ Judgment ไพ่ของการคืนดีกัน ไพ่ของการ reconciliation นะคะ ไพ่สรุปของเขาก็เป็นไพ่สามถ้วย เป็นไพ่ของการ reunion มีพลังงานที่ดวงอยู่ในดวงของกันและกันแล้วค่ะ พลังงานอยู่ในดวงของกันและกันแล้วเนี่ย อยู่ใน พลังงานไพ่ของคุณทั้งคู่นะคะ พลังงานของคุณ ดูมีพลังงานที่สนุกกับการโฟกัสกับความสุขของตัวเองมากๆนะคะ สิ่งที่ตัวเองทำหน้าที่การงาน ไม่สนใจคนอื่นเลย ไม่สนใจสิ่งอื่นใดนะคะ เขาอาจจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เนี่ยพื้นฐานดวงเป็น ไพ่ แปดไม้นะคะ เป็นไพ่ของ communication การพูดคุยสื่อสาร ที่จะนำพามาซึ่งความกระจ่างนะคะ ความเข้าอกเข้าใจ และจะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาต่อไปข้างหน้าได้ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎ เนี่ยไพ่ในอดีตเป็นไพ่ The Lovers นะคะ กลับมาแล้วนะในดวงของคุณ เขากลับมาสร้างความชัดเจนแล้วบางคนเป็นพลังงานของคุณเองที่เหมือนไม่เห็น offer ของเขา หรือว่าทำเป็นไม่เห็น นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเหมือนปล่อยให้สถานการณ์มันดำเนินไป โดยที่คุณไม่ตัดสินใจ ไม่ให้คำตอบหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่สี่ไม้นะคะ เป็นไพ่ของการแต่งงาน เป็นไพ่ของความมั่นคง แล้วอำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่คุณนะคะ เพราะตัวคุณตอนนี้คุณ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่มีทุกอย่าง ด้วยตัวเองได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว นะคะ พลังงานของคนคนนี้จะเข้ามาพยายามที่จะมา support คุณ ในด้านใดด้านหนึ่ง เขาอยากมีตัวตนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ The Fool ไพ่ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณจะใช้เวลาในการตัดสินใจว่าให้คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ สานต่อความสัมพันธ์ ได้เลยในทันทีอะค่ะ คุณอาจจะใช้เวลาอาจจะไม่นานมากนะคะ แต่คุณก็เหมือน ให้เขา <laughs> ตกใจเล่นๆ ให้เขาตื่นเต้นนะคะ จริงๆมีพลังงานที่จะได้ไปต่อข้างหน้าแหละนะคะ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่หนึ่งไม้เห็นไหม ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ก้าวต่อไปข้างหน้าหันหลังให้กับ พลังงานความผิดหวังเสียใจในอดีต ทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกัน เยียวยารักษาความสัมพันธ์นี้ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ The World ไม่รู้สึกว่ามีพลังงานของคุณนิดนึงที่ คุณไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่อยากตัดสินใจอย่างทันทีแบบโดยรวดเร็วอะค่ะ กับการที่จะเริ่มต้น chapter ใหม่กับคนคนนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนไม่รู้สึกว่าคุณ มีพลังงานที่จะเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้รีบที่จะตัดสินใจว่า โอเคกลับมาคบกันอะไรแบบเนี้ย อาจจะปล่อยให้เขาพิสูจน์ตัวเองไปสักแป๊บหนึ่งอะ ต่อไปมาดูพลังงานฝั่งเขานะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Wheel เนี่ยดวงของเขามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เห็นไหม ทำให้เขาตัดสินใจเหมือนโชคชะตาผลักดันให้เขาตัดสินใจติดต่อมาหาคุณเนี่ย ต่อให้มีกำแพงมากั้น ก่อนหน้านี้อาจจะตกอยู่ในพลังงานที่ เขามึนงงสับสนนะคะว่า จะยังไงดี คุณยังต้องการเขาอีกไหม เพราะว่าเมย์รู้สึกว่าเขามีพลังงานที่สอดส่องชีวิตคุณแล้วเห็นถึงความเด็ดเดี่ยว เห็นถึงการที่คุณพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า โดยที่อาจจะเหมือนไม่ต้องการเขาในชีวิตแล้ว The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ มีความคิดกลัวค่ะ คิดลบ กลัวว่าคุณจะเหมือน อาจจะปฏิเสธเขากลัวที่จะโดน ยังกลัวที่จะโดนปฏิเสธอยู่ในอดีตเนาะ แต่ว่าเนี่ยไพ่ในปัจจุบันของเขาไม่รู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคชะตานะคะผลักดันให้เขา ติดต่อมา 10ไม้ 10 ดาบ 7 เหรียญไม่รู้สึกว่าเขาเสียใจเล็กๆแหละ ที่แบบ เขาตัดสินใจกลับเข้ามาแล้วคุณ <laughs> เหมือนคุณต้องใช้เวลาในการที่จะ ตัดสินใจอีกทีว่า คุณจะรับเขาเข้ามาในชีวิต ในทันทีหรือเปล่า ไม่รู้สึกว่าคุณจะให้เขาเข้ามาแหละ แต่ว่า ด้วยอาจจะด้วยวิบากกรรมบางอย่าง อาจจะเป็นสิ่งที่คุณ ได้รับมาจากเขา การรอคอยที่เขาให้คุณรอเนี่ย อาจจะเป็นวิบากกรรมเล็กๆของเขาที่เขาให้เขาได้เห็นว่านี่แหละคือการรอคอยที่ไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไร มันอาจจะเป็นวิบากกรรมอะค่ะที่เขาเคยทำกับคุณ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาคืนเขา แต่มันเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ มันคือสถานการณ์จริงที่คุณเจออยู่ตรงหน้าค่ะ ที่คุณก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าจะเอาเขากลับมาในชีวิต แล้วมีอนาคตดีๆต่อไปร่วมกันต่อไปข้างหน้าได้หรือเปล่า สถานการณ์มันอาจจะต้องใช้เวลาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง แต่เขาก็จะทำนะคะ จะพิสูจน์ตัวเองอยู่ ไพ่10ไม้เนี่ย ถึงแม้จะมีความเสียใจเล็กๆก็ตาม เนี่ยไพ่ความคาดหวังของเขา เพราะว่ามีพลังงานที่เขาจะพยายามมองถึงความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้านะคะ เนี่ยเห็นไหม เขามีภาพบางอย่างที่ชัดเจนแล้วเกิดขึ้นในหัวของเขา ไพ่10เหรียญในการสร้างครอบครัวที่มั่นคงร่วมกันกับคุณ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ยเขาพยายามมองให้มันเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นนะเนาะ แต่ว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะเป็นพลังงานของคนใหม่อะค่ะ ไพ่ The Fool The Star ไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ นี่พลังงานของคนที่มีความหวังที่จะ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันกับคุณมากๆนะคะ ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษเนี่ยจากไพ่ The Emperor ของเขาจากไพ่สี่ไม้ไปเนี่ยบางคนเขาอาจจะพยายามที่จะขอคุณแต่งงานนะคะ เห็นไหม สร้างความสัมพันธ์ที่มันมีข้อผูกมัดชัดเจน หรืออาจจะมีสถานการณ์ ที่เหมือนได้เป่าประกาศถึงความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้คนได้รู้อะค่ะให้ผู้คนได้รับรู้ เขาจะ take action บางอย่างอย่างจริงจังนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาของเขาได้ไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ ไม่รู้สึกว่าเขามีปัจจัยที่จะ เหมือนสิ่งที่เขามีอยู่ในมืออะค่ะเขาไม่สามารถเอามาใช้ในการง้อคุณได้ เหมือนบางคนเขามีเงิน แต่เขาไม่สามารถใช้เงินในการซื้อใจคุณได้อะไรประมาณนี้ นะคะสิ่งที่เขาทำคือเขาต้องมีความสม่ำเสมอกับ การที่เขาปฏิบัติกับคุณนะคะ เขารู้เลยว่าเขาซื้อใจคุณกับเงินหรือสิ่งของไม่ได้นะคะ เพราะคุณใช้หัวใจใช้ความรู้สึก ในการใช้ชีวิต Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์แล้วตอนนี้หัวใจคุณแข็งแกร่ง คุณเหมือนมีพลังงานของคนที่ใจแข็งนะคะ ไม่ยอมให้หัวใจของตัวเองโดนทำร้ายกลับไปเจ็บซ้ำๆอีก ฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องค่อยๆสร้างนะคะค่อยๆสร้างความเชื่อใจความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นภายในใจคุณได้อีกครั้งหนึ่งเขาถึงจะสามารถไปต่อกับคุณได้นะคะ เนี่ยสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆคือไพ่หกไม้นะคะคือไพ่ของความสำเร็จเนี่ยไม่บอกแล้วในใจของเขาในความคิดของเขา ไพ่ความคิดของเขาไพ่ที่อยู่ในใจของเขาลึกๆมีแต่ภาพที่ชัดเจนตอนนี้ความสำเร็จที่ชัดเจนกับการสร้างครอบครัวการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงร่วมกันกับคุณนะคะ Justice ไพ่ของชาวราศีตุล มีพลังงานของการมั่นหมายแต่งงานนะคะ มีการเหมือนมีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เขาจะพยายามให้ถึงที่สุดแหละ เพื่อให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ให้คุณเปิดใจยอมรับเขาให้ได้นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่3ถ้วยเห็นไหม มี communication ที่จะติดต่อมาเพื่อการ reunion นะคะ จะใช้ทักษะความสามารถ สุดความสามารถเลยนะคะในการที่จะหาหนทางในการติดต่อเข้ามาหรือว่าหาวิธีพูด ที่จะทำให้เหมือน ไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปทัช ความรู้สึกคุณนะคะ ทำให้คุณ รู้สึก กับสิ่งที่เขาพูดจริงๆนะคะ มา ต่อไป มาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความที่เขาฝากมาบอกถึงคุณในวันนี้ เขาไม่รู้ว่า สถานการณ์ที่ดูเหมือน ความสัมพันธ์นี้โดนบีบบังคับอะค่ะว่า ทำไมมันถึงมา เขาเรียกว่าอะไรอะมากระทบ มากระแทกความสัมพันธ์นี้ สถานการณ์ที่เหมือนโดนบังคับให้เกิดอะค่ะเขาไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาบอกว่าจิตใจของเขาเรียกร้องร้องหาแต่คุณนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาฝันเขามีใฝ่ฝันนะว่าจะ ได้อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาร้องไห้ กับการคิดว่า เขาได้สูญเสียคุณไปแล้วนะ กับช่วงเวลาที่สูญเสียคุณไปอ่ะ เขาก็เจ็บปวดนะคะ เขารู้ว่ามันสถานการณ์มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าคุณดูดีในทุกๆด้านเลยนะคะในทุกๆมุมมองเลย นะคะ เขาบอกว่าในอดีตเขากลัวนะคะเพราะว่าเขาแคร์มากๆแต่เขาไม่รู้ว่าจะต้องเหมือน ปฏิบัติกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไงอะค่ะเขามีความกลัว เขาบอกว่าเนี่ยเขารู้นะคะว่าคุณ ในอดีตคุณรักเขาแม้แต่ตอนที่เขาทำตัวไม่น่ารักอะค่ะ เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าคุณอาจจะไปได้ดีกว่า โดยที่ไม่มีเขาไม่รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วง นี่แหละช่วงที่กลับเข้ามาแล้วคุณอาจจะมีความนิ่งๆมีความ เย็นชาเล็กๆใส่เขา ทำให้เขาเหมือนรู้สึกเสียใจอะค่ะรู้สึกตกใจกับพลังงานของคุณที่เหมือนมาคิดน้อยใจว่า หรือคุณอยากจะไปต่อข้างหน้าโดยไม่มีเขานะคะ เนี่ยสถานการณ์บางอย่างจะทำให้เขารู้สึกสับสนเล็กๆนะคะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ในเมื่อเขา ตอนนี้ณวันนี้เขามีเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วกับความสัมพันธ์นี้แล้วเขาอยากที่จะลงมือทำแต่ว่าเหมือนมันมีความติดขัดบางอย่างที่เขาไม่สามารถทำได้เขาเหมือนสับสนว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป Twin Flames Journey ในวันนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย